สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมจะเบียร์ร้านอีมาร์ทขายเครื่องเสียงที่เซียร์รังสิตนะครับ วันนี้ผมมาเสนอลำโพง Bluetooth นะครับภายใต้ของแบรนด์ Aiwa ครับผม หลายๆคนคงน่าจะรู้จักกันดีนะครับแบรนด์นี้เพราะว่าแบรนด์นี้เป็นยี่ห้อที่ถือว่ามีคุณภาพอีกแบรนด์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นแบรนด์ของประเทศญี่ปุ่นนะครับ Japan เพื่อนบ้านเรานี่เองนะครับผม วันนี้ผมก็มารีวิวลำโพง Bluetooth Aiwa รุ่น Enigma นะครับรุ่น Mi-X สี่ห้าศูนย์ ครับผม รุ่นนี้เป็นวัสดุพลาสติกไฟเบอร์นะฮะห่อหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลแก่ ให้ความรู้สึกแบบนุ่มมือนะครับเวลาจับลำโพงนะฮะ ออกแบบรูปทรงแบบทรงคลาสสิกเลยทรงเรโทรนะครับ แล้วก็มีปุ่มปรับ volume สีทองซึ่งตัดกับสีของลำโพงได้อย่างเข้ากันเข้ากันเลยครับ ดอกของลำโพงรุ่นนี้นะครับมีอยู่สามดอกด้วยกันนั่นก็คือมีเสียงกลางแหลมสี่นิ้วสองดอกนะครับเสียงเบสหกนิ้วนะครับหนึ่งดอกนะฮะ กำลังขับของรุ่นนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์แท้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้มีระบบ ที ดับเบิลยู เอส ระบบ True Stereo นะครับซึ่งเป็นระบบ สเตอริโออย่างแท้จริงเลยนะครับผมแยกซ้ายขวา ระบบของ Bluetooth รุ่นนี้เป็น บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับ แบตเตอรี่ ที่อยู่ข้างในนะฮะจะมีความจุอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะฮะสามารถเล่น ได้ต่อเนื่องประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ไมค์ลอยอยู่สองตัวฮะรีโมทหนึ่งอันมีสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามเส้น อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จไฟนะครับผม และน้ำหนักของเจ้าลำโพงรุ่นนี้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด กิโลครับขนาดของลำโพงนะฮะความกว้างของมันอยู่ที่ สี่สิบสาม เซนนะฮะ ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด เซนความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเก้า เซนนะครับ สามารถพกพาได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูปุ่มปรับ volume ของตัวนี้กันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนของการปรับนะครับก็จะมีแผงการปรับอยู่สองแผงซึ่งจะมีด้านบนกับด้านหน้านะครับ เราเริ่มจากด้านบนกันนะครับ ก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิด power นะฮะถัดมาก็จะเป็นปุ่ม play pause ครับผม นะฮะถัดมาก็จะเป็น volume สำหรับ เพิ่มลดเสียงเพลงนะฮะ ต่อมาปุ่มถอยหลังเพลงแล้วก็เดินหน้าเพลงครับผม ในส่วนของ ปุ่ม play นะฮะถ้าเรากดสองครั้งเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นการเล่นซ้ำเพลงเดียวนะครับแต่ถ้ากดอีกสองครั้งก็จะเป็นแบบวนซ้ำเพลงทั้งหมดนะครับผม ในส่วนของการปรับ volume แผงด้านหน้านะครับ ก็จะมีปุ่ม Microphone Priority นะครับสำหรับตัดเสียงเพลงขณะพูดไมค์นะครับ เวลาพูดไมค์แล้วเสียงเพลงมันจะ drop ลงนะฮะ ถัดมาก็จะเป็นปุ่ม a c o m นะครับสำหรับการตัดเสียงคนร้องได้อีกด้วยนะครับผม
What on earth is going
ต่อมาก็จะเป็นปุ่ม Record ครับสำหรับอัดเสียงไมค์ได้นะฮะ ถัดมาเป็นปุ่ม Sound Field นะครับสำหรับปรับเสียงคล้ายๆ Equalizer ครับปรับแบบ Pop Rock Jazz อะไรพวกนี้นะฮะ ในส่วนของที่เป็น Volume นะฮะ มีปรับเสียงแหลมของเพลง เสียงเบสของเพลงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของไมค์นะฮะ เป็น Volume Echo Delay ปรับไมค์เสียงแหลม ปรับไมค์เสียงเบส Volume Volume ไมค์นะครับ แล้วก็ volume กีตาร์นะครับ ซึ่งไอ้สอง volume นี่มันจะแยกกันนะครับ ในส่วนของไมค์แล้วก็กีตาร์นะครับผม เรามาดูแผงด้านหลังกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับจะมีช่องเสียบไมค์หนึ่งช่อง ช่องกีตาร์หนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีช่องสำหรับเสียบ USB Flash Drive นะครับ แล้วก็สำหรับเสียบ Micro SD Card นะครับมีช่อง Line In สามจุดห้า สอง ช่องนะฮะ แล้วก็ช่องต่อมอนิเตอร์ Line Out นะครับ สามจุดห้า มิลอีกหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีรูสำหรับเสียบอะแดปเตอร์เพื่อการชาร์จไฟนะครับ เวลาชาร์จก็ชาร์จอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมงนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะลองเสียงเพลงแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยครับว่าไอ้ตัวนี้นะครับเสียงเพราะมากเลยนะฮะเบสก็นุ่มฟังแล้วเพลินกันเลยทีเดียวนะครับผม เราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
You told me honestly that you were into me. Guess you're not, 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 not. I didn't realize your words are full of lies. Not what I thought, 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 thought. In the middle of the night, you ordered drinks alright, me got so high, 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 high.
All I believed in, all I become. There's no use feeling, the cycle has left me numb to you. Another life, another day. Why can't I just let go?
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Aiwa รุ่น Enigma นะฮะ Mi-X สี่ห้าศูนย์ รุ่นนี้นะครับ ที่ร้าน อีมาร์ท ก็จะมีขายนะครับผมอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะฮะอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับโซนด้านหลังนะครับราคาของตัวนี้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผมสามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด หก เจ็ด เจ็ด สี่ สาม สาม สอง ห้า แล้วก็ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เจ็ด สี่ นะครับถ้ามาหน้าร้านนะครับเดี๋ยวผมจะลดราคาให้อีกนะครับผม คราวหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ Aiwa นะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ